4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอเค ตักมือตักมือตักตักมืออ้ำตักตักมือตักตักมืออ้ำสองสองมือตักตักมืออ้ำสองสองมือตักตักมืออ้ำไหลไหลมือตักตักมืออ้ำไหลไหลมือตักตักมืออ้ำเพื่อนเพื่อนมือตักตักมืออ้ำเพื่อน ตึ๊บตูดกูปีตึ๊บตึ๊บกูปีน้อยแอนิเมชั่น3 4กูปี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 มาจากต่างดาวอาศัยอยู่ในจานบินกูปีมีฤทธิ์ร้อนแรงส่งแสงไฟดวงดาวกูปีแขนยาวปากโก่งหลังงอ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  ตึ๊บตึ๊บตูดที่บอกตึ๊บตึ๊บฮิปโปแอนิเมชั่น3 4อ่ะฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  กับบอก กับบอก กากาบอกกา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 บอก กากาบอกกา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 บอกกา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 บอกเดิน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  ตุ๊กตุ๊กกระลุกตุ๊ก ตุ๊กกระลุกแกะตุ๊กตุ๊กกระลุกแกะ ตุ๊กแกะ ตุ๊กแกะตุ๊กตุ๊กกระลุกแกะตุ๊กตุ๊กกระลุกแกะตุ๊กตุ๊กกระลุกแกะเดิน กาเป็ดอาบน้ำ